สวัสดีค่ะ นุชนะคะ ทาโร่กับนุชสี่ค่ะ วันนี้นะคะอย่างที่เห็นกันที่ปกคลิปเลยนะคะ นุชเนี่ยจะมารีวิวไพ่ Desney Tarot นะคะ เป็นไพ่น้องใหม่ล่าสุดที่ได้เข้ามาในกลุ่มนั่นเองค่ะ ก็รอน้องนานมากๆนะคะ แต่บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่าจะมาอัปเดตด้วยนะคะว่าแบบ เทคนิคหรือว่าแชร์ข้อมูลนะคะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยว่านุชเนี่ยมีการดูดวงที่เปลี่ยนไปยังไงนะคะ เพราะว่าก็มีประสบการณ์มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้เออเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันก็เป็นจุดหนึ่งนะคะสำหรับพ่อหมอแม่หมอเนี่ยคือที่ต้องรู้ไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปคุยกันในช่วงที่รีวิวไพ่เลยละกันนะคะ
มาค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าแว็บแรกเนี่ยที่เห็นทางผู้ผลิตเนี่ยรีวิวไพ่ตัวนี้นะคะ หนูบอกเลยว่าเท่าไหร่ก็ซื้อค่ะ เพราะว่าที่กล่องสิคะ คือแค่กล่องอะ่ะก็เลิศแล้วปะ มีแบบคลิปทองสวยงามมากนะคะ วิงวับสะท้อนนะคะก็สำหรับนี้นะคะเป็นของผู้ผลิตเอ่อ Desney Tarot นะคะ หรือหมอเมธนั่นเองนะคะ ซึ่งชื่อนี้เนี่ยการันตีแน่นอนว่าทำออกมาดีมากๆนะคะ เพราะว่าช่วงต้นปีเนี่ยที่นุชทำรีวิวไพ่ในดวงใจไปของปีที่แล้วเนี่ยก็คือมีน้องสมิตินี่เนี่ยที่ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ซึ่งมองว่าเออพออันเนี้ย เหมือนมันเป็นไพ่น้องสมิตินี่เวอร์ชั่นที่โตแล้วอะค่ะ ดูสิ แค่รูป preview นะคะ ข้างหลังคือตัวละครจะเป็นเหมือนคล้ายๆอะเรียกว่าคล้ายๆกับลายเส้นของดิสนีย์นะคะ ก็คือจะมีความเหมือนการ์ตูน ซึ่งเป็นการ์ตูนที่ไม่ได้เป็นการ์ตูนเด็กมากนะคะ มองดูแล้วแบบเออมันอ่านได้สบายตา แล้วก็ดูดูไม่ใช่แบบเด็กเล่นจนเกินไป ดูน่าเชื่อถืออะค่ะ ก็ในสำรับนี้นะคะเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามี special card นะคะ เป็นอ่ะผู้แต่งหรือว่าบุคคลสำคัญของไพ่ทาโร่ก็ว่าไปนะคะ มาเป็นกล่องแบบสวยงามมาก หนูชอบกล่องแบบนี้มากเลยที่เขาทำอ่ะ เออ เพราะว่าฝามันเปิดง่ายอ่ะ สิ เปิดเข้ามาก็จะพิมพ์ลายอย่างนี้เลยนะคะ มาดูที่เซตตัวไพ่นะคะ ไพ่อันนี้นุชมีการใช้งานได้ทดลองสับไปแล้วนะคะ อยากจะบอกว่ากระดาษดีมาก กระดาษดีกว่าแบบเซตแรกๆที่ทำมาอีกนะคะ นุชไม่แน่ใจว่าเขาใช้สเปคกระดาษประมาณไหนนะ แต่แบบคือมันสับง่ายรื่นมือแล้วเหมาะสำหรับพ่อหมอแม่หมอที่ใช้ดูดวงจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่เคยรีวิวไปเนี่ยบางสำรับเหมือนเขาแบบมีไว้โชว์ไม่ได้มีไว้ใช้อ่ะ เออ คือกระดาษอาจจะไม่ได้ดีหรือถ้าใช้บ่อยๆเนี่ยขอบเขิบมีโอกาสเป็นรอยได้นะคะ ก็อันเนี้ยไม่เป็นแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญขอบสวยอีกแล้ว เฮ้ยคิดได้ไงอ่ะ คือ glitter แบบสวยมาก และ glitter ของแบรนด์เนี้ย อันเนี้ยเดี๋ยวพูดก็จะหาว่าอวยอีกก็คือเขาทนมากเลยทุกคน คือนุชเป็นคนสับไพ่แรงนะ เอาจริงๆ คือเป็นคนที่สับแบบอย่างเงี้ยเลยอ่ะ คือสับเร็วและแรงมาก ซึ่งน้องสมิตินี่เนี่ยใช้มาตลอดเนี่ยก็ไม่เป็นรอยเลย ซึ่งก็เชื่อใจว่าสำหรับนี้ก็ไม่น่าเป็นรอยอีก โอเค กระดาษเขาก็เป็นแบบเนื้อ matte matte หน่อยนะคะเนี่ย อันนี้ลองสะท้อนสะท้อนให้ดู แล้วที่สำคัญทุกคนดูนะคะ เขามีแบบเป็นลูกเล่นทองทองอะค่ะ ดูสิที่หลังไพ่ทุกใบเลย คือมันคุ้มค่ามากเลย คือแค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วนะคะ ไม่ต้องดูงานอาร์ตด้านหลังเลย แค่ขอบและวัสดุเนี่ย ก็คุ้มค่าราคาแล้วนะคะ นุชจำไม่ได้นะว่าได้มาราคาประมาณเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนุชจะแปะไว้ข้างๆนะคะ ก็อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เรียงเนาะ เพราะว่าก็จะมีเรื่องที่เราเมาส์มอยด้วย ก็เลยอ่ะดูหน้าไพ่ไปแล้วก็จะเมาส์มอยไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะ แบบนี้จะได้ไม่น่าเบื่อด้วย มาเริ่มอันนี้เขาเป็น Knight Knight Cup ก็คือสวยมาก รูปแบบเนี่ยจะอิงตาม Rider Waite เลยนะคะ แต่จะเป็นลายเส้นของศิลปินที่วาดออกมานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูสิ เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบคลิปคลิปทองอะค่ะ มันก็สะท้อนสะท้อน คือมีลูกเล่นมี detail อันนี้ Empress Empress ก็จะเป็นเลขสามให้นะคะ เป็น Major Arcana Two of Cup Two of Cup สวยมาก บอกเลย แล้วคือเหมือนแบบ อันเนี้ยเอาจริงๆเหมือนเบล เรา <laughs> แอบคิดว่าเออเขาก็แบบมีแบบเหมือนตัวละครในดิสนีย์เนาะ โอเค สองเหรียญ เจ็ดเหรียญ แปดเหรียญ ช่วงนี้นะคะ นุชอ่านไพ่เนี่ย drop ลงมากกว่าเดิมค่ะ ยอมรับเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีงานประจำทุกคนที่เป็นลูกค้าประจำนุชเนี่ยจะรู้ดีว่านุชไม่ได้อ่านไพ่เป็นงานประจำนะคะ คือก็จะมีงานหลักทีเนี้ยช่วงปีนี้นะคะ ทั้งปีเนี่ยนุชย้ายงานทำให้แบบโฟกัสกับงานหลักมากขึ้นนะคะ นุชก็เลยอ่านไพ่หรือรับคิวดูดวงเนี่ยน้อยลงน้อยลงมากๆ แล้วอะไรที่เป็น routine อย่างเช่นนุชจะทำ pick a card ประจำวันให้ตัวเองเพื่อเป็นการเก็บสถิติอย่างที่เคยแบบสอนไปในคลิปก่อนๆนะคะ ก็รู้สึกว่าทำได้น้อยลง บางอาทิตย์ก็คือยุ่งมากๆที่แบบมียุ่งมีเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยคือไม่ได้ทำเลยค่ะทุกคนยอมรับเลยว่าแบบบางทีดวงแบบที่เราดูให้ตัวเองหรือดูให้คนรอบข้างเนี่ยมัน drop ลงมากๆนะคะ คือแทบไม่ได้ทำเลย ซึ่งตรงเนี้ยนุชมองว่าพอเรามาจับมาอ่านอีกทีอะเรารู้สึกว่าเออ เรารู้สึกเราไม่ค่อย connect กับไพ่เราอ่านไพ่แล้วมันไม่ค่อยแบบซึบซับหรือว่ามันตีความได้แตกเท่าเหมือนเมื่อก่อนนะคะ คือก็นั่งคิดอยู่ว่าเออมันมันเพราะเราอะให้เวลากับแบบไพ่น้อยลงมากจริงๆนะคะ ก็เออส่วนเนี้ยเลยเลยนั่งเปรียบเทียบนุชเนี่ยเป็นคนช่างเปรียบเปรยค่ะ ก็เปรียบเทียบกับเหมือนเวลาเราออกกำลังกายอะเออถ้าสมมติเราออกบ่อยๆ ออกแบบ routine เนี่ยมันจะทำให้เหมือนเออกล้ามเนื้อหรือว่าหุ่นที่เราสร้างมาเนี่ยมันสวยอยู่คงทนและแบบสามารถพัฒนาได้หุ่นได้ผอมลงหรือกล้ามใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเออพอเรามาจับกับไพ่เนี่ยไพ่ก็เหมือนกัน ถ้าสมมติเราหยุดไปสักระยะหนึ่งแล้วเรากลับมาอ่านใหม่เนี่ยมันก็เหมือนคนที่หยุดออกกำลังกายแล้วคือตัวมันก็อาจจะอ้วนขึ้นหรือกล้ามเนื้อมันอาจจะหายไป เออมันก็ทำให้บางทีเนี่ยเราก็สามไม่สามารถที่จะแบบ keep maintenance ในสิ่งที่เราทำอยู่ได้อืมนุชมองว่าการอ่านไพ่มันก็ต้องใช้เวลากับเขาจริงๆไม่ใช่ว่าบางทีเราหายไปแล้วเราแบบคาดหวังว่าเราต้องอ่านได้เท่าเดิมเนี่ยอันนี้นุชรู้สึกว่าเออมันมันก็เป็นอะไรที่มันก็ไม่ได้เนาะอืมแล้วก็เอาจริงๆก็แอบรู้สึกผิดเหมือนกันที่ทิ้งเขาไปสักระยะหนึ่งเลยบางเดือนเนี่ยบอกตามตรงว่าแทบไม่ได้แตะไพ่เลยค่ะอันนี้ก็คือรู้สึกผิดมาก อืมอุ้ยอันนี้สวยจัง เพิ่งสังเกตดีๆคือแสงพระอาทิตย์เขาเป็นแบบทองเลย โอเค ส่วนการอ่านไพ่เนี่ยเอ่อนุชมองว่า บางทีอะ เราไม่ไม่จำเป็นนะจะต้องที่ตีความตามเหมือนแบบ ความหมายไพ่ที่ให้มาจริงๆเพราะบางทีอะนุชจะเจอแบบหลังๆเนี่ยเคสคำถามบางทียากขึ้น คำถามที่ยากมากที่แบบไพ่ใบเนี้ยไม่สามารถแบบตอบในคำถามนี้ได้แต่เราก็ต้องใช้ความที่มันเชื่อมโยงหรือ keyword หนึ่งที่เขาต้องการจะสื่อรวมถึงการอ่านหน้าไพ่ด้วยในการที่จะต้องตอบออกมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนุชมองว่าอะใครที่ยังอ่านไพ่ใบเดียวอยู่อะ รู้สึกว่ามันมันมันยากนะมันเราไม่สามารถแบบหาประธานกิริยากรรมได้เออนุชรู้สึกว่าการที่อ่านไพ่เนี่ยควรจะมีเปิดสักสามถึงสี่ ห้าใบเนี่ยอันเนี้ยกำลังดีทำให้เหมือนเรามีข้อมูล information ในการที่จะตอบแล้วมันสามารถรู้ได้ถึงแบบ เบื้องลึกสาเหตุจริงๆใช่เพราะว่า บางทีเนี่ยไพ่หนึ่งใบเราก็ไม่สามารถรู้ว่าเอ้ยอันเนี้ยเป็นความคิดของเจ้าชะตาอย่างเดียวหรือว่าเออมันคือคำตอบเลย ไพ่บางสำรับเนี่ยเขาชอบที่จะเล่าเยอะๆเขาจะชอบแบบหนึ่งสองสามใบแบบเล่าประธานกิริยากรรมอันนี้คือแบบคำตอบหรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบอาจจะแบบสิ่งที่จะเกิดแต่ว่าคำตอบหรือแนวทางแก้ไขเนี่ยจะต้องเป็นอีกใบหนึ่งก็ได้ อันนี้เราก็ต้องเป็นหน้าที่ของหมอดูด้วยที่เราแบบรู้ nature ไพ่ตัวเองว่าเขาเป็นลักษณะประมาณไหนนะคะ อุ้ยอันนี้ไม่ไม่มีทองเลย มืดๆ เออเพราะฉะนั้นอ่ะอัปเดตเข้าที่คำตอบก็คือเมื่อก่อนนุชที่สอนไปเนี่ยจะอ่านสามใบใช่ไหมตอนเนี้ยนุชก็เปลี่ยนมาอ่านแบบห้าใบแล้วค่ะซึ่งเอาจริงๆก็เหมือนกับอ่านสามใบแหละแต่อีกสองใบที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นแบบ ไพ่คำแนะนำแล้วก็อาจจะเป็นไพ่ขยายเออซึ่งเรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยในระยะเวลาแบบปีเนี้ยเราอ่านห้าใบแล้วเราได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วมันสามารถแก้ไขปัญหาได้จริงๆเออดูจากแบบ feedback ลูกดวงที่แบบอามาตอบมามาให้มา feedback หรือมาดูกับเราอีกรอบเนี่ยเขาก็โอเคเขาพอใจกับแบบสิ่งที่เราดูไปอันเนี้ยก็ก็แชร์กันเนาะ สิบถ้วยสวยจัง ไพ่ที่เป็น happy happy เนี่ยมันจะชอบมีทองให้นะ สวยอ่ะ อืม เจ้านี้อะทำดีจริงๆ คือก็ไม่อยากอวยเพราะเขาไม่ได้จ้างเรา เออ เสียเงินซื้อนะคะเนี่ย แต่แบบคือเขาทำมาดีและลายเส้นแบบดีมาก นุชไม่ได้ตามเขาทุกคอลเลกชันนะเอาตามตรง แต่แบบ เออ คอลเลกชันไหนที่เราชอบที่เราอยากเก็บจริงๆ คือเราก็โอเค ตามเก็บล่ะ อ้อ อันนี้เป็นสองใบสุดท้ายเนาะที่เป็นใบ special ก็คือคุณพาเมล่านะคะกับคุณไวท์ อ่า คนที่แบบเป็นคนต้นตระกูลของแบบไพ่ทาโร่ เป็นคนที่จุดกำเนิดเนาะ เป็นคนที่พัฒนาไพ่ทาโร่ จะพูดว่าจุดกำเนิดไม่ได้ เพราะว่าไพ่ทาโร่เนี่ยคือก็มีมานาน แต่จะมีในเป็นรูปแบบอื่น แต่แต่สองท่านเนี้ยคือเขามาพัฒนาให้เป็นเหมือนระบบแบบ Rider Waite เนาะ ก็อันนี้เป็น Certificate ทำสวยมาก ส่วนอันนี้นุชก็เป็นคนเลือกเองนะคะ ว่าจะเอาแบบเบอร์สองสองเก้า มีผลกับจิตใจเราไม่มีอะไรนอกจากนั้น เดี๋ยวมาทดสอบสับไพ่และอ่านให้ดูคร่าวๆเนาะ เพื่อจะได้แบบไม่น่าเบื่อ พยายามจะทำคลิปหรือรีวิวไพ่ให้หลากหลายอะ่ะ เออ เพราะว่ารีวิวไพ่บางทีก็มีแบบช่อง YouTube อื่นๆ เขาก็รีวิวกันเยอะแยะแล้ว นุชก็รู้สึกว่าเออ นุชอยากที่จะทำให้โอเคได้ความรู้ด้วย เป็นการแชร์ข้อมูลกันด้วยนะคะ โอเค เมื่อกี้ลืมอัดนะคะ ก็เปิดมาได้ตามนี้เลยนะคะ ก็อ่ะได้เป็น Knight ถือไม้เก้าถ้วยแปดไม้นะคะ ไพ่ผลลัพธ์ไม่ค่อยดีเลยได้ห้าถ้วย แล้วก็คำแนะนำนะคะเป็นสองดาบ โอเค ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตำแหน่งนี้เป็นอดีตเจ้าชะตาเนาะ แล้วก็สิ่งสนับสนุนเนี่ยก็คือเราเนี่ยก็มีความแบบพยายามในเรื่องการงานเนาะ มีเรื่องถ้าพูดเนี้ย ก็คือแบบเออการงานเนี่ยมีการอัปเดต เราก็เป็นคนที่ตั้งใจใฝ่ไขว่คว้าในเรื่องของงานอยู่นะคะ โดยรวมเนี่ยสามารถที่จะ handle หรือว่ารับผิดชอบในเรื่องของการงานได้ดีเนาะ เพราะเก้าถ้วยก็คือนั่งแบบ happy ดี และสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเร็วๆเนี้ยจะมีงานเข้ามาใหม่ เป็นงานที่ challenge ท้าทายเนาะแปดไม้ก็คือมาอย่างรวดเร็ว เออแปดไม้ด้วยก็คือเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะเยอะหรือว่างานที่สำคัญเข้ามา มีผล แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะในอนาคตก็คือ ตัวเราเนี่ยก็อาจจะมีความแบบ fail หรือเสียใจหรืออามีอาจจะมีการผิดพลาดในเรื่องการงานที่ทำให้แบบกระทบกับจิตใจ หรือมีเรื่องบางอย่างในเรื่องการงานที่ไม่เป็นไปตามที่หวัง เพราะฉะนั้นอ่านคู่กันสองใบนี้อาจไม่เป็นไปตามที่หวังแล้วยังไงล่ะ ต้องระวังในเรื่องของการสื่อสาร การขาดข้อมูล information นะคะสองดาบแสดงถึงแบบเนี่ยผู้หญิงปิดตาแล้วก็ถือดาบก็คือแบบอาจจะเหมือนสื่อสารผิดพลาด เกิดอะไรขึ้นทำให้กระทบกระเทือนจิตใจ หรือการดิวที่ผิดพลาดเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ในเรื่องของการงานนั่นเอง ก็โอเค อ่านแบบห้าใบเนี่ยรู้สึกว่าเป๊ะมากกว่าด้วยนะคะ ก็ลองดูเนาะเผื่อว่าวิธีการอ่านของนุชเนี่ยมันจะสามารถแบบไปช่วยเสริมในเรื่องของการอ่านไพ่ของเพื่อนๆทุกคนได้นะคะ ก็วันนี้จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะคะ ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย